ZTV.
สมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยร่วมกับศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลจัดงานประกวดรถโบราณครั้งที่ 47 ภายใต้แนวคิดความหวังยุคหลังสงคราม The Post-War Hope โดยครั้งนี้มีผู้ส่งรถโบราณและรถคลาสสิกเข้าประกวดและจัดแสดงให้ชมกว่า 100 คัน การประกวดแบ่งออกเป็น 7 รุ่น ยิ่งกว่านั้นยังมีการประกวดรถอีกหลากหลาย อาทิ รถจำลอง รถดัดแปลง รถประดิษฐ์พิเศษ พร้อมรถคลาสสิกร่วมสมัยอายุ 30 ปี ที่นำมาแสดงเป็นพิเศษ ร่วมฉลองครบรอบ 30 ปีศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลพร้อมกันนี้ยังมีกิจกรรมสุดพิเศษอีกมากมายค่ะ
ปีนี้เราจัดประกวดกันมาเป็นปีที่ 47 แล้วก็รถเด่นในงานก็หนีไม่พ้นเจ้าคันนี้นะครับ 300 Cabriolet D ซึ่งก็ผลิตในปี 1953 ในทะเบียนตรงกับปีที่เขาผลิตเลยนะครับ ต้องบอกว่าความเจ๋งของมันคือมันเป็นรถที่อยู่ในยุคหลังสงครามโลก เทคโนโลยีของสงครามที่ทันสมัยต่างๆเนี่ยเอามาถูกลงอยู่ในคันนี้ แล้วมันเป็นรถระดับผู้นำในยุคนั้น ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศเยอรมันตะวันตกเขาไม่เรียก Prime Minister แบบบ้านเรานะเขาเรียก Chancellor รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ Chancellor ที่ชื่อดังนะครับใช้ก็คือ Adenauer คันนี้เนี่ยเป็นรถที่ชนะการประกวดเมื่อปีที่แล้ว และที่สำคัญเขาได้รับรางวัล People Choice ในงาน Motor Expo ด้วย แปลว่าถูกใจกรรมการและก็ถูกตาคนดูครับ
งานประกวดรถโบราณครั้งที่ 47 จะจัดถึงวันพรุ่งนี้ ณ ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลไปร่วมชมงานกันนะคะ